น่ารักทะลุจอเปิดวาร์ปนุกนิก ณัฏฐณิชา มือเซตดาวรุ่งพุ่งแรงทีมชาติไทย กลายเป็นที่สนใจของแฟนกีฬาลูกยางไทยไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับน้องนุกนิก ณัฏฐณิชา ใจแสน มือเซตหน้ามวยทีมชาติไทย ที่เป็นหนึ่งในทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ชุดทะลุรอบแบ่งกลุ่ม 16 ทีมสุดท้าย ในศึกชิงแชมป์โลกปี 2022 โดยมือเซตวัย 24 ปี จากสโมสรไดมอนด์ฟู้ด VC ดีกรีแชมป์ไทยแลนด์ลีก 2 สมัยหลังสุด เพิ่งจะประเดิมติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สนามที่ 3 ช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะ ก่อนจะยึดตำแหน่งตัวสำรองของกัปตันชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์มาลุยรายการศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้นั่นเองค่ะ โดยสาวหมวยยิ้มหวานเจ้าของส่วนสูง 172 เซนติเมตร เป็นสาวชัยนาทโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2541 กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มต้นสร้างชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อย และยังเคยสังกัดทีมดังอย่างบางกอกกราส ทรีบอร์ดแบนนครนนท์ คิงกรุงเทพ ควินแอร์ฟอร์ส ไดมอนด์ฟู้ดวีซี นครราชสีมา เดอะมอลล์ซีวี ก่อนจะกลับมาซบไดมอนด์ฟู้ดซีวีอีกรอบ ที่ผ่านมาน้องนุกนิกถือเป็นอีกหนึ่งว่าที่ดาวดังของวงการลูกยางไทยในอนาคต ซึ่งเธออยู่ในทีมชาติชุดเหรียญเงินยุวชนชิงแชมป์เอเชีย 2014 เหรียญทองเยาวชนชิงแชมป์อาเซียน 2014 และเหรียญทองแดงเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย 2016 รวมถึงรางวัลส่วนตัวอย่างมือเซตยอดเยี่ยมของรายการยุวชนหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2014 ก่อนจะได้รับโอกาสเข้าร่วมทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบัน สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานและความสดใสของน้องนุกนิกนั้น ก็สามารถ follow Instagram นุกนิกณัฏฐณิชา ที่มีแฟนคลับกว่า 8.5 หมื่นคนกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสนุกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ